หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่วันนี้ผมไปซื้อมาทั้งหมด สิบ ชุด พันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะจุดเลยหนึ่งเลขนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ เห็นแล้วก็ซื้อตามแล้วกันเนาะคราวที่แล้วซื้อมาแล้วก็จุดนะครับสองอัน จะบอกว่าออกตรงๆเลยอะครับ ทั้งสองอันเลยในแต่ละรอบโหหลวงพ่อทันใจที่เขาให้จริงๆนะ แต่ผมจะจุดให้แต่ผมไม่ซื้อนะ แต่ผมจะให้คนที่ได้มีโอกาสเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามดูนะเราจะจุดเนี่ย เป็นระยะระยะเลยทางช่อง Copy Trip เราจะให้ดูกันนะครับ
I'm king of the world. I'm king of the
ตอนนี้นะครับออกมาสองเลขแล้ว
I'm king of the world. I'm king of the world. I'm king of the world. I won't back down. I'll